สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับใจซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่านวันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวสามัคคีนะคะวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะทุกท่านค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะทุกท่านแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ท่านได้รับชมนี้นะคะ คือการเจาะเด่นวิ่งลูดพี่น้อง ถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบก็ให้รอดูเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปนะคะทุกท่าน เลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดเหมือนกันนะคะแต่ว่า เอฟ ซี จะสามารถใช้ได้ทั้งวันนะคะทุกรอบในแต่ละวันเนาะพี่น้องถ้าใครอกหักจากอันนึงก็สามารถเอาเลขเด่นประจำวันที่ใจวางไว้ให้ ไปวิ่งไปลูดได้นะคะทุกท่านคะแล้วทีนี้เรามาดูวันที่สิบสามก่อนนะคะก่อนที่จะพาทุกท่านไปรับชมวันที่สิบสี่นะคะทุกท่าน วันที่สิบสามนะคะใจให้เด่นเจ็ดและศูนย์มาหกศูนย์สามเก้าหกนะคะทุกท่านคะ มา ศูนย์สามสามศูนย์พี่น้องเด่นมาศูนย์นะคะทุกคนวันนี้ ใจชอบศูนย์สี่เนาะพี่น้องมาศูนย์สามนะคะเลขเด่นประจำวันมาไหมศูนย์มาเด้อพี่น้องเด้อศูนย์มานะคะทุกคนห้าหลุดนะคะ ช่วงนี้เลขเด่นประจำวันก็เข้าอยู่นะคะทุกคนเข้าติดต่อกันสองวันแล้วนะคะสิบสอง สิบสามเนาะพี่น้องเลขเด่นประจำวัน เรามาต่อวันที่สิบสี่นะคะถ้าท่านชอบก็ขอให้โชคดีนะคะไม่ชอบไม่เป็นไรเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดบ่มักก็เลื่อนผ่านได้พี่น้องบ่เป็นหยังนะคะทุกคน ขอบคุณทุกการที่เข้ามารับชมนะคะวันที่สิบสี่นะคะจากที่ใจคำนวณได้วันนี้ใจได้เด่นอยู่ที่เก้าและสามนะคะทุกท่าน เรามาดูคู่ความน่าจะเป็นนะคะใจ จับคู่มาให้ได้ท่านได้รับชมแปดคู่มีคู่ตัวเด่นหนึ่งคู่คู่ที่ชอบหนึ่งคู่นอกเหนือจากนั้นแล้วแต่ความชอบและดุลพินิจของ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เด่น เก้านะคะคู่ที่จับได้ก็คือเก้าหก เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าเจ็ด สามนะคะ สามหก สามศูนย์ สามเก้า สามเจ็ดนะคะทุกท่านประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ คู่ตัวเด่นวันนี้นะคะทุกท่านค่ะก็คือสามเก้าเก้าสาม คู่ที่ชอบนะคะทุกคนใจขอชอบเพิ่มหนึ่งคู่ใจชอบสามหกหกสามนะคะทุกคนตัวกลับของสามเก้าเก้าสามนะคะถ้า เอฟ ซี ชอบก็ตามใจได้นะคะหรือว่าท่านไหนมีตัวเลขในใจจับใหม่ได้เลยนะคะทุกคนแล้วแต่ความชอบนะคะท่านทุกท่าน ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวันนะคะใจจะจับ โอ้ใจไม่ได้จับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้แล้วพี่น้องใจลืมนะคะเลขเด่นประจำวันก็คือเลขหกและเลขหนึ่งนะคะบัตรวันศุกร์เลขเบิ้ลประจำวันคือหกหกกับหนึ่งหนึ่ง หกกับหนึ่งนี้ เอฟ ซี สามารถใช้ได้ทั้งวันนะคะทุกรอบในแต่ละวันค่ะพี่น้องเอาไปใส่ได้เลยนะคะทุกคน ค่ะสำหรับลาวสามัคคีวันที่สิบสี่มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดคอมเมนต์นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสุขๆมันๆสุผู้สุขคนเด้อพี่น้องสวัสดีค่ะ